สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เห็นคลิปนี้ภายใน1เดือน ชีวิตคุณจะเจอกับอะไรบ้าง ระวังคนเอาเปรียบ นะคะ ระวังคนเอาเปรียบ ระวังความเหน็ดเหนื่อย จริงๆไม่ต้องระวังความเหน็ดเหนื่อยหรอกเนาะ จริงๆถ้าเกิดว่ามันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องแบก มันจะต้องทุกข์นะคะ ก็อดทนนะ ใน1เดือนนี้มันอาจจะมีภาระมากมายที่คุณต้องรับผิดชอบ มีการเดินทางอาจจะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่างานที่จะต้องเดินทางออกนอกสถานที่ หรือมีเกณฑ์การเดินทาง พบความสำเร็จในการเดินทาง นะคะ มี passion มีไฟในการทำงานที่ลุกโชนมากๆ แล้วแถม1เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองมีลางสังหรณ์แม่นยำ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไร เข้ามาคอยบอกคอยกล่าวนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีเซนส์ มี ญาณ มีลางสังหรณ์ มีอะไรหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพบเจอคู่ที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก ไม่ว่าอะไรที่ทำจะประสบความสำเร็จอย่างมากมายอย่างถึงที่สุดนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือถึงอาจจะไม่ใช่มิตรแท้ศัตรูถาวรอะไรก็แล้วแต่อาจจะหวังผลประโยชน์นะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ มันเป็นเรื่องปกติมีช่วงเวลาที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลบ้างอะไรบ้าง มี passion ในการทำงานสูงมาก ไม่ว่าจะเป็น passion การทำงานเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป และ ใช้การไตร่ตรองของคุณได้ดีมากในช่วง1เดือนหลังจากนี้ไม่ว่าคิดจะทำอะไรประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือเจออุปสรรคแน่นอน เจออุปสรรคแน่นอนแต่เล็กน้อยเหลือเกินไม่ได้คารนามือเลยในที่สุดแล้วนั้น การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้น ความเขาเรียกว่าความอิ่มเอมใจ การที่จะมีคนมาร่วมแสดงความยินดี คุณจะได้รับความสำเร็จไม่ว่าด้านใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ละบุคคล ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้โชคดีใน1เดือนนี้นะคะ